ชนบทเมืองไหม เที่ยวไปภูระงำ น้ำศักดิ์สิทธิ์ภูหัน ดูตะวันหนองกองแก้ว ชาวกศน.อำเภอชนบท ขอต้อนรับทุกท่าน สู่ประตูสถานศึกษา กศน.อำเภอชนบท ด้วยความยินดียิ่ง อำเภอชนบท เดิมมีชื่อว่า เมืองชนบทพิบูลเมื่อปีพุทธศักราช 2326 ในสมัยรัชกาลที่ 1 บริเวณริมฝั่งน้ำบ้านหนองกองแก้ว มีท้าวคำพาวเมืองแสนเป็นเจ้าเมือง ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นพระจันตประเทศ เมื่อปีพุทธศักราช 2490 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอชนบทจนถึงปัจจุบัน ระยะทางห่างจากจังหวัดขอนแก่นไปทางทิศใต้ 55 กิโลเมตร ด้านการปกครองแบ่งออกเป็น 8 ตำบล 80 หมู่บ้าน ปัจจุบัน นายสิริวัฒน์พินิจพานิชเป็นนายอำเภอ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชนบท มีชื่อย่อว่า กศน.อำเภอชนบท เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดขอนแก่น สำนักงานกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีแหล่งเรียนรู้ชุมชน และเครือข่ายจัดการศึกษาในความดูแล ได้แก่ ห้องสมุดประชาชนจำนวน1แห่ง กศน.ตำบล 8 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 18 แห่ง ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2556 มีนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกระดับจำนวน 2,198 คน นักศึกษาสายอาชีพหลักสูตรปวช จำนวน 687 คน นักศึกษากลุ่มอาชีพจำนวน 300 คน พัฒนาทักษะชีวิตจำนวน 150 คน พัฒนาสังคมและชุมชนจำนวน 150 คน การศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 300 คน และการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 2,820 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 49 คน การดำเนินงานจัดการศึกษาของกศน.อำเภอชนบทได้ยึดหลักปรัชญา การศึกษาตลอดชีวิตเพื่อพิชิตความยากจน โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์เพื่อเป็นเป้าหมายในการทำงานคือ ประชาชนในอำเภอชนบทได้รับการศึกษาตลอดชีวิตที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ ในด้านพันธกิจ 1. จัดการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ การศึกษาตามอัธยาศัย และส่งเสริมการศึกษาในระบบให้มีคุณภาพ 2. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 3. ส่งเสริมชุมชนให้พัฒนากระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน 4. พัฒนาและส่งเสริมการนำเทคโนโลยี เพื่อการศึกษามาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพต่อการศึกษาตลอดชีวิต 5. พัฒนาบุคลากรและภาคีเครือข่าย เพื่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อัตลักษณ์ของกศน.อำเภอชนบทคือ คุณภาพชีวิตดีตามวิถีพอเพียง และได้กำหนดเอกลักษณ์กศน.อำเภอชนบทว่า ส่งเสริมการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ผลผลิตมุ่งสู่วิถีชีวิตแบบพอเพียง แผนงาน โครงการ นโยบาย จุดเน้น การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาเอกสารประกอบการเรียนการสอน ให้มีเนื้อหาสาระการเรียนรู้ที่ทันสมัย ครอบคลุมตามโครงสร้างหลักสูตร ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนศูนย์กลางการฝึกพัฒนาสาธิต สร้างอาชีพของผู้เรียนและชุมชนจำหน่ายและกระจายสินค้า บริการชุมชนอย่างเป็นระบบครบวงจร การศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านด้วยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย พัฒนาขีดความสามารถด้านการอ่านของประชาชน จัดมุมอ่านพัฒนาห้องสมุดตามนโยบาย 3D มุ่งจัดการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน โดยคำนึงถึงผู้เรียนสามารถนำความรู้ เจตคติที่ดี ต่อการประกอบอาชีพ และสร้างรายได้จริง ขับเคลื่อนการศึกษาเข้าหาชุมชน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการศึกษาได้สะดวก ประหยัดและรวดเร็ว กศน.อำเภอชนบท มีทิศทางการดำเนินงาน ภายใต้นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ มาเป็นกรอบและแนวทางในการปฏิบัติด้วยวิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์ การจัดการศึกษานอกระบบให้กับประชาชนในอำเภอชนบท ได้รับการศึกษาตลอดชีวิตที่มีคุณภาพ อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมบนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลการประเมินตนเอง สถานศึกษาประเมินตนเองตามมาตรฐานและตัวบ่งชี้ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 6 มาตรฐาน 26 ตัวบ่งชี้ ได้ผลการประเมินดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ผู้รับบริการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการประเมินตนเอง ได้คะแนนคุณภาพ 27.90 ระดับคุณภาพดีมาก จุดเด่น 1. เครือข่ายและชุมชน ให้ความร่วมมือและส่งเสริมสนับสนุนด้านทรัพยากรในการจัดกิจกรรม 2. บุคลากรได้รับการพัฒนาด้านต่างๆ ได้อย่างตรงจุดและต่อเนื่อง 3. การจัดกิจกรรมของสถานศึกษา มุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมายนำความรู้ที่ได้ เพื่อไปพัฒนาตนเอง พัฒนางานในบทบาทหน้าที่ และเพื่อให้เป็นคนดีของสังคม มาตรฐานที่ 2 คุณภาพการจัดการศึกษา การให้บริการ ผลการประเมินตนเอง ได้คะแนนคุณภาพ 22.00 ระดับคุณภาพดี จุดเด่น 1. หน่วยงานเครือข่ายสนับสนุนการจัดกิจกรรมของกศน.อำเภอชนบทในระดับสูง 2. กลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษามีความพึงพอใจ 3. จัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายได้อย่างครอบคลุม มาตรฐานที่ 3 การบริหารการศึกษา ผลการประเมินตนเอง ได้คะแนนคุณภาพ 8.40 ระดับคุณภาพดี จุดเด่น 1. มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมาภิบาล มาใช้ในการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ รางวัลเกียรติบัตรผลงานที่ปรากฏ 2. การทำงานเป็นทีม บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วม และมีความรักความสามัคคี 3. ภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม กศน.ให้มีประสิทธิภาพ มาตรฐานที่ 4 การประกันคุณภาพการศึกษา ผลการประเมินตนเอง ได้คะแนนคุณภาพ 8.44 ระดับคุณภาพดี จุดเด่น 1. ผู้บริหารมีสมรรถนะในการบริหารองค์กร 2. มีการวางแผนและการบริหารแบบมีส่วนร่วม 3. มีการมอบหมายงานเป็นระบบและเหมาะสมกับคนและงาน 4. มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบันและสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานกศน. 5. ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชนบท เป็นสถานศึกษาต้นแบบของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดขอนแก่น ที่สามารถเป็นสถานที่ให้การศึกษาดูงาน เรื่องของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการการเรียนการสอนได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ 6. บุคลากรศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชนบท เป็นองค์กรที่มีความรัก ความสามัคคี ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการปฏิบัติงาน ให้ประสบผลสำเร็จ และเป็นแบบอย่างที่ดีของชาวกศน มาตรฐานที่ 5 อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ผลการประเมินตนเอง ได้คะแนนคุณภาพ 8.00 ระดับคุณภาพ ดี จุดเด่น 1. มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน 2. มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่กำหนดปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย กลยุทธ์ วัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พระราชบัญญัติการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย นโยบายการศึกษานอกระบบของกระทรวงศึกษาธิการ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งนโยบายของการศึกษาของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดขอนแก่น 3. โครงการที่บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี เป็นโครงการที่สนองตอบความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในอำเภอชนบท มาตรฐานที่ 6 มาตรฐานส่งเสริม ผลการประเมินตนเอง ได้คะแนนคุณภาพ 9.00 ระดับคุณภาพ ดีมาก จุดเด่น 1. ชุมชนที่กศน.อำเภอชนบทร่วมจัดกิจกรรม สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชนอื่นได้ 2. ชุมชนสามารถดำเนินกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่อง 3. ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม กศน.อำเภอชนบท มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้ประชาชนในอำเภอชนบท ได้รับการศึกษาตลอดชีวิตที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้